สวัสดีค่ะนักศึกษาวันนี้พบกับครูฮุสนีในหัวข้อการเขียนอักษรไทยนะคะเเรามาดูความหมายการเขียนอักษรไทยนะคะว่าหมายถึงอะไร การเขียนอักษรไทยก็จะหมายถึงการถ่ายทอดความคิดความรู้สึก และข้อมูลข่าวสารของผู้เขียนออกมาเป็นรูปของลายลักษณ์อักษรนะคะโดยจะใช้ตัวอักษรไทยค่ะตามหลักอักขรวิธีของภาษาไทยได้อย่างถูกต้องนะคะมีความชัดเจนแล้วก็สื่อความหมายได้ตรงตามที่ต้องการค่ะทีนี้ค่ะนักศึกษาในการเขียนอักษรไทยเนี่ยผู้เขียนก็จะต้องมีทักษะพื้นฐานทางภาษา ที่จะช่วยให้ผู้เรียนสามารถสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพทั้งในชีวิตประจำวันและการเรียนรู้ในระดับที่สูงขึ้นไปนะคะแล้วก็ผู้เรียนเนี่ยก็ควรจะมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับ รูปพยัญชนะในภาษาไทยทั้ง สี่สิบสี่ ตัวนะคะสระที่ใช้นะคะวรรณยุกต์ตัวสะกดการเว้นวรรครวมไปถึงการใช้เครื่องหมายวรรคตอนต่างๆนะเพื่อให้การจัดรูปแบบข้อความเนี่ย มีความเหมาะสมสมบูรณ์ที่สุดนะคะทีนี้ทั้งหมดนี้นะคะในการเขียนอักษรไทยเรามีจุดมุ่งหมายก็คือต้องการให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถที่จะอ่านเขียนได้อย่างถูกต้องสื่อสารได้รู้เรื่องชัดเจนนะคะแล้วก็ได้ความหมายตามที่ต้องการค่ะเป็นยังไงบ้างคะการเขียนอักษรไทยหวังว่าจะนำไปใช้ประโยชน์ให้กับนักศึกษาได้นะคะ